จับหัวลุมมงกับพื้นไปเลย หลายทีแล้วสาม
เฮียดู TikTok เยอะไอ้เฮียเนี่ย
ทำงั้นได้
ไม่ได้ยินได้ยินได้ยิน
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้บอยเป็นอะไรตายอ่ะ
มึงทำอะไรเหี้ยอะไรวะ
เฮียเราจะเป็นคนดีทำไมวะในเมื่อมิตรภาพความไม่มีทางเกิดขึ้นไอ้สัตว์
ก็ถูก
ไอ้ตัวเขียวไอ้โรเล็กมาดิที่เอาเลือดแบบนี้ โอ้เลือดเยอะเลยด้วย
เอารถ เอารถไปข้างๆกู
ทำไมวะ
มันน่ารักดีว่ะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมันจะชนกู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
เช็คกันหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยติดประตูเว้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่กระโดดก็ไม่ได้สัตว์นะเว้ย
เรียบร้อยครับ จบ
จบแล้ว
2,500เป็นเท่าไหร่เป็น5,000ขาด4,000
อ๋อไอ้เหี้ยแบงค์นี่หว่า
หุ่นไปไหนอ่ะ ดักเกิดอะไรอยู่ปะ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวหุ่นก็หายแล้วเนี่ยแต่มันเล่นไหม
ใช่ก็พูด
เฮ้ย
ว่า
เบค
ว่า ว่าไงวะ อะไรวะ
มึงชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาแล้วมึงกดไปที่
อืม เออ
แล้วมึงเอามือเอื้อมไปจับปุ่ม EXC แล้วมึงจะเห็นคำว่า Sell the truck ภายใน3 2 1
<laughs>
กูหนีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ตรง ก็ตรงที่มึงเอาเพชรอะ
ช่างแม่งไอ้สัตว์มีของอ่ะกูจอดรถหยิบของมา
เฮ้ยเจอ I have CP9
ที่ไปเจอแล้วไฟอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ยังอะไรไอ้แบงค์ยัง ไอ้แบงค์ก็วิ่งส่ง
เฮ้ย ไงล่ะ
เกมนี้ไม่มีผีปะวะ
นั่นกดแบบดูนะสีทองเต็มเลยห้องนั้นน่ะ
มันดักเกิดอยู่อะดิ
กลัวอะไรวะเนี่ยเอาของฟาดแม่งดิ เฮ้ยเด็กพ่อมึงอะทำที่อะไรอะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ย ไอ้มาไอ้เหี้ย
ลิกังกูลิกูลิกูลาลิกังกู
เฮ้ยกูเหี้ยตายกู
ลิกัง
เช็คอะไอ้เหี้ย
เจ๊เจ๊
กูไอ้มันเช็ครูใต้ตู้เว้ยสัตว์
ไม่ใช่ก็
เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวมึงปล่อยมันเดินมา
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ไอ้พลอยดูกูนะไอ้พลอยดูกู
ไหนอะ
แม่งเช็คกับกูนะ
ด้วยด้วย
เดินมา
<laughs>
นั่ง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  โอ้ย
นั่งแล้วนะมึง
กูนี่กูเลยพาเบนฝั่งกู
เฮ้ยกูบอกว่าหลังอะมีอะไรที่กูวิ่งแบบนี้เอาไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยมาทำไมไอ้ไก่ ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยไม่
มากูช่วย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 
เฮ้ยเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังไอ้เบน
เออได้คิวด้วย
เฮียคนจะช่วยไอ้สัตว์แม่งไม่เห็นน้ำใจกูเลยเฮีย ไม่ช่วยแล้วสัตว์
เอามันไปละ
ช่วยช่วยช่วยมาช่วย
ไม่ช่วยแล้วกูงอนไม่ช่วยแล้ว กูงอน
ขามันเออ
มันอยู่
เฮ้ยมารู้มาดิ
เฮ้ย
อะไรอะ
ข้างหลังข้างหลังพวกมึงข้างหลังพวกมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยตูม เหี้ยทะลุจุดศูนย์
<laughs>
บ้าไปแล้วเฮียรีบอลจะเล่นเกมนี้แบบสู้ตาย
ไอ้เหี้ยมันกลับมาดี
ไม่ไม่ไม่ แล้วเราจะแบ่งของกันยังไงตอนซื้ออ่ะ ถาม
เฮ้ยใคร
เฮ้ยไอ้แก
ไอ้แกไอ้เหี้ยดิ
ใครเขาจะตายด่านแรกกันมาไม่มีหรอก
เรียบร้อย
มึงไงเหี้ยกูเอาอันนี้กูเอาอันนี้อ่ะกูเอาอันนี้
ยา
งั้นกูเอาตูด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กว่านี้กว่านี้
มันไม่พอ
ไอสัตว์เงินเกิน
ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
มึงแบ่งกันยังไงให้มันไม่พอวะถามจริงเหรอวะ
เอาละเอาละคีบ้าปะ
เอางี้ใครมีเลือดเยอะอ่ะ ไหนคุณดูเลือดก่อนแต่ละคนใครว่างเลือดอ่ะที่มีเลือดด้วยไงล่ะโอ้ย
เลือดกูเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่ง
กูเหลือหนึ่งเอ้าใครปาระเบิดเปิดปาหับพ่อมเหรอ
ไอ้ที่ทำทำไมวะ
เพื่อกูเต็มอยู่ดีๆที่โหนไม่งมากัด
เออแหละไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
ก็อยู่เยอะแล้วมันชอบเถียงกันไงให้มันอยู่น้อยๆอ่ะดีละ
ไอ้เหี้ยกูเจอไอ้เนี่ยไอ้สัตว์ด็อกคิกใส่หน้าเฮ้ยไอ้เป็ด
ชัดละ
มึงเล่นกูหาพ่อมึงเหรอ